กินเจปีนี้นะครับเราก็สามารถทำเมนูอร่อยๆง่ายๆได้ที่บ้านเราเช่นเดียวกันครับและวันนี้นะครับพลก็มีเมนูของว่างที่นอกจากจะอร่อยง่ายแถมยังได้คุณค่าดีๆอีกด้วยครับกับเต้าหู้ห่อสาหร่ายซอสวาซาบิมายองเนสครับ ทุกคนรู้ว่าสาหร่ายหรือว่าเต้าหู้เนี่ยยังไงก็เป็นอาหารเจมีประโยชน์แต่พอมาถึงมายองเนสเริ่มมีคำถามแล้วครับว่าเจหรือเปล่าและคำตอบของพลก็คือ เจแน่นอนครับเพราะว่าเราใช้นมถั่วเหลืองแลคตาซอยไฮแคลเซียมสูตรเจ300มิลลิลิตรกล่องนี้ครับผลิตจากถั่วเหลืองคุณภาพไม่มีใส่นมผงนะครับและก็หวานน้อยอีกต่างหากครับนอกจากดื่มอร่อยได้สุขภาพที่ดีแล้วนะครับเรายังสามารถนำมาปรุงอาหารคาวหวานได้เยอะแยะมากมายเลยครับซึ่งเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาทำมายองเนสถั่วเหลืองกันครับเดี๋ยวเราจะทำไว้เยอะหน่อยแล้วกันครับเก็บไว้รับประทานทั้งช่วงเทศกาลกินเจเลยนะครับเพราะว่าเราสามารถประยุกต์ใช้ได้มากมายจะจิ้มเฟรนช์ฟรายก็อร่อยจะทาขนมปังก็ได้หรือว่าจะมาประยุกต์ปรุงเป็นน้ำสลัดครีมสูตรเจก็ได้เช่นเดียวกันครับที่สำคัญต้องบอกว่ามายองเนสถั่วเหลืองสูตรนี้ใช้เวลาแป๊บเดียวไม่ถึงครึ่งนาทีถ้าไม่เชื่อมาดูกันครับ ข้นๆแล้วก็สีสวยมากเลยทีเดียว อร่อยมากครับซึ่งเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะเอามายองเนสถั่วเหลืองเนี่ยส่วนหนึ่งมาปรุงกับวาซาบิง่ายๆครับ ซอสวาซาบิมายองเนสนะครับทานกับอะไรก็อร่อยแต่วันนี้พลมีเมนูเต้าหู้ห่อสาหร่ายทอดมาฝากครับ เสร็จเรียบร้อย มายองเนสถั่วเหลืองส่วนที่เหลือก็เก็บรักษาในตู้เย็นไว้ทานตลอดเทศกาลกินเจได้เลยนะครับ เห็นไหมครับว่าเทศกาลกินเจปีนี้อร่อยและก็แข็งแรงแน่นอนกับ Lactasoyไฮแคลเซียมสูตรเจกล่องนี้เลยครับ ดื่มวันละ 2 กล่องได้ปริมาณแคลเซียมต่อวันที่เพียงพอที่สำคัญครับนำมาปรุงเป็นอาหารคาวก็อร่อย อาหารหวานก็ดี หาซื้อง่าย แถมยังได้แคลเซียมสูงอีกด้วย ลองทำกันดูนะครับ